ไปจ้า สาวสอนพาเลาะสิพามาเบิ่งพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อ การขายของของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดเฮา อันนั้นเป็นบัวหิมะเด้อจ้า อันนี้เป็นมะขามมะขามหน้าหนาวเริ่มออกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขามหน้าหนาวเริ่มออกแล้ว อย่างได้จ้ากำลังพอดีเลยพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นตั้งแผงแล้วหมดแล้วเด้อจ้า คันผู้ใดอยากกินไอ้แนวสดๆกุ้งสดฟังนี่เด้อจ้า มีทุกรุ่นจ้าพี่น้อง บ่แม่นมีแต่กุ้งเด้อจ้า ปลาหมึกก็มี ปลาหมึกเพิ่นขายถูกๆขายบ่แพง หมึก ปลาหมึกสดๆก็มี
มันไม่มีอะไรแล้ว
อย่างมาเลยจานปิ้งหมูสเต๊ะยามมื้อเช้าของพ่อตา อันนี้ก็เป็นขนมจีนเด้อพี่ ขนมจีนจ้าพี่น้องแซ่บที่สุดในของไอ้ตลาดอำเภอภูเวียงนาเช้าเฮาเด้อจ้านี่ มีน้ำยากะทิ น้ำยาปลา ผักเต็มกระจาดเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้อหมู
ยาวเลยล่ะยาว12 เมตรเลย
เนื้อหมูถึกๆเด้อจ้าพี่น้องสดๆใหม่ๆเลยเนื้อหมู
พวกละเอ้ยมันใกล้สิได้เงินไปเนาะ
ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นไม้จ้ะ เป็นต้นไม้มีหลายอย่าง เป็นดอกไม้ก็มีจ้าพี่น้องดอกไม้ก็มี ดอกไม้งามๆเลย ต้นบักฮุ่ง อันนี้บักฮุ่งพันเตี้ยจ้าพี่น้อง โอ้บ่แม่นบักฮุ่งดำเนินนะจ้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะเว้าผิดจ้าฮุ่งดำเนิน อันนี้เป็นไอ้หมากฮุ่ง แขกดำนะจ้าหมากมะละกอแขกดำนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นต้นยานางบ้านๆเฮาเด้อจ้านี่ผักนางหวาน หรือว่าผักหวานป้านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ย่างรอไปอีกเลยจ้า พ่อค้าทางคนเพิ่นก็จัดร้านบ่ทันได้แล้วเด้อจ้าเพิ่นมาสวย คนกำลังไอ้จับจ่ายซื้อของแล้วเด้อจ้าพี่น้องคนกำลังย่างแล้ว ได้เวลาแล้วคนกำลังเริ่มย่างจ้า ก็จะเป็นไส้กรอก โอ้ยก็เป็นตาแซ่บแท้ มาทางนี้ก็มีกุ้งจ้า
กุ้งสดๆนะครับผม กุ้งจานละ100สดๆครับผม
จานละจักบาทได้จานละจักบาท
ไม่ จานละ100 ครับร้อยเดียวร้อยเดียวสดๆกันครับผม
ร้อยหมดเลยบ่
แม่นครับผม
ป๊า
โอ้มึงนะครับ
ก็ได้หลายคักแท้จานละ100 แหม่
ไม่แต่ตัวยังไงงาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆงาม
หนวดปลาหมึกแบบนี้แม่จ๋าเป็นหนวดที่เก่านั่นละ
ๆนี่จ้าพี่น้อง
แมน
หาลังคนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มขายแล้วได้อจ้าขายของแล้วเพราะว่าได้เวลาแล้ว
ร้อยเดียว นี่แต่หนวดเอาไปผัดกะเพราคือเก่าแล้วครับผม แมนแมนแมน
แม่นี่ก็ เพิ่นขายหอมกระเทียมถือๆก็มีนะจ้าหอมกระเทียมถือๆก็มีอันนี้เป็นหอม อันนี้ก็เป็นพริกจ้า ลูกค้ากำลังซื้อแล้วจ้าจัดของกับบ้านได้แล้วอยู่ขายดีๆเด้อจ้าแม่มื้อนี้ ขายดีๆเลย จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้สาวสอนพาเลาะในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า